เอาละครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับต่อธนภพเจเจกฤษณภูมิโอบโอบนิธิและมะปราง alrisaa ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
แก๊งพรีเซนเตอร์ทั้งสี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
เพื่อน ลองมายืนใกล้ๆเผื่อเป็นหกแล้วมันก็โอเค
เหรอ เออก็พอได้นะ
โอ้โหได้ยังไงวะเพื่อน
แต่เราอย่ายิ้มเยอะเดี๋ยวหน้ายับนะฮะโอเคเดี๋ยวเรานั่งคุยกันไหมสบายหน่อยนะครับ
เรานั่งคุยกัน อันนี้เขาดูบรรยากาศของวันนี้เนี่ยมีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
อ่า
นะ โอเคอ่ะตอนนี้เซ็ตเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มาเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์เราได้นั่งพักกันก่อนดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับเดี๋ยวนั่งคุยกันนิดนึงเมื่อกี้เราได้ดูภาพยนตร์โฆษณากันไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรจะคุยกันหลายอย่างเลยวันนี้
คือถ้าเห็นโฆษณาเมื่อสักครู่นี้จะรู้ว่ามันสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง
อ่า
นะครับใช่ไหมเรื่องของกองถ่าย เลือดข้นคนจาง ซึ่งต้องคิดบทกันจริงๆแบบในโฆษณานี้
ครับผม
คือพี่ยงเขาก็ไม่ได้เขียนอะไรมาให้
เขาเขียน
คุณอย่าพูดอย่างนี้
อย่าพูดอย่างนี้
เขามาเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อขอโทษเผื่อพี่ยงดูอยู่นะฮะ
คุณนะแม่นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเราค่อยๆไล่ถามไปดีกว่า
ครับผม
เอาเกี่ยวกับอย่างภาพยนตร์โฆษณาสักครู่ที่เราได้เห็นความเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ครับ
หลายๆคนอยากทราบแหละเพราะว่าเห็นว่าแก๊งนี้เขาสนิทกันอยู่แล้วแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นมารู้จักกันได้ยังไง เริ่มแรก เริ่มจากในค่ายก่อนไหมในค่ายก่อนไหมต่อหรือว่ายังไง
ใครเจอใครก่อน
ได้ครับจริงๆแล้วถ้าเรียงจาก3คนนี้ผมรู้จักโอบคนแรก
ครับ
ครับ
อ๋อเหรอ
เอาโอบเป็นคนแรกที่รู้จัก
โอบคือคนที่เป็นแก๊งไฟกับผมตั้งแต่ฮอร์โมนซีซั่น1
ใช่
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคจำได้แล้วโอ้โหซีซั่นหนึ่งอะ
ตั้งแต่แรกเลยนะ
ใช่
ระยะเวลาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาประมาณเกือบ10 ปีแล้ว
ครับผม
ไม่แต่ว่าโอบเนี่ยอยู่ในยุคที่แบบสภาพเราย่ำแย่กันมากยุคนั้นคือแบบโดนแบบโอ้โห
ครับ ครับ
คือตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เราแสดงอะไรไม่เป็นเลยฮะ
ครับ
ก็คือใหม่มากๆใน
อ๋
ใช่
วงการน่ะ
อ เขาโดนเคี่ยวหนักหน่อย
ผมว่าตอนนั้นอายุ10 กว่าเองมั้งเนาะ
18 19
ใช่ป่ะ
18
ประมาณ
18
คุณคิดดูดิ 18 19เริ่มทำงานกันแล้วมาเจอกันแล้ว
โอ้โห ใช่ฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งนี่เรารู้สึกว่ามันนานแล้วเนาะ
นานแล้ว
ลองคิดถึงงานพวกเราสิโบ
ครับผม ก็เนี่ยย้อนไปดูก็เนี่ยแต่งหญิงอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่
ผม
อ่ะก็เจอกันก่อนตอนโอแล้วก็
แล้วก็เป็นเจครับ
อ่า
ครับ
เจนี่น่าจะเป็น
ช่วงที่ผมเข้านาดาวครับผมแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ต่ออะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ได้ร่วมงานกันในโปรเจกต์เรื่องคนจางนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เลยสนิทกันครับผม
เจอกันก็เมื่อกี้ก็มีซีนแบบปะทะ
ใช่
กัน
ครับผม
ก็คือเอาจริงพอในซีนที่เราเห็นเวลาเล่นละครหรือว่าซีรีส์เนี่ยมันจะดูรุนแรงนะแต่พอจบปุ๊บด้วยความเป็นเพื่อนอ่ะมันก็จะเป็น
ครับ
feeling แบบนี้เนาะจบแล้วก็แบบจบก็คือจบ
ใช่
ครับ
ครับ
และอย่างมะปรางล่ะยังไงมายังไงคนนี้
เออ
ก็คือเหมือนตั้งแต่แบบ ในนาดาวยุคหลังๆเนาะแล้วก็บวกกับพอ
ครับ
เขามีหลาย gen ต้องบอกนาดาวเขามีหลาย
ผมเริ่ม ใช่เริ่มก้าวเข้ามาทำงานกับทางช่องวัน
gen
ครับ
ครับ
ก็จะเริ่มแบบได้เจอมะปรางคนที่มีเพื่อนทั่วประเทศไทย
เออจริงว่าปรางคนเพื่อนเยอะจริง
ใช่
ครับ
คือจริงๆโดยส่วนตัวปางอะได้ร่วมงานกับนักแสดงนาดาวเยอะเกือบจะทุกคนแล้วแทบจะทุกคนแล้ว
ครับ เกือบครบแล้วเพราะฉะนั้นก็รู้จักหมดทุกคนนะ
ใช่ค่ะ น่าจะรู้จักทุกๆคนมาหมดแล้ว
ครับ
แล้วผมว่าด้วยนิสัยของมะปรางปรางเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆแมนๆอ่ะมันก็เลยเล่นกับเพื่อนผู้ชายได้แบบคือสนิทได้หมดอ่ะ
อาจจะชอบขับรถไปรับด้วยล่ะถ้าทาง
อีเผือก
แหม คุณไปออกรายการกันมานี่
ใช่ใช่ใช่
คุณออกรายการกันมา
ใช่ค่ะออนไปได้เทปหนึ่งค่ะ
ครับ
โอเค
ขับรถค่อนข้างความเร็วสูงนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
เราก็จะสนิทกันเป็นแก๊งใหญ่แล้วส่วนใหญ่แก๊งนี้ทำอะไรกันบ้างเวลาว่างๆมีนัดไปแบบไป
แก๊งใหญ่ นั่นน่ะสิ
hang out หรือไปเล่นอะไรกันไหม
ส่วนใหญ่ก็ถ้าคิวตรงกันก็จะนัดกัน hang out กินข้าวอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับแล้ว
กินข้าว มีแบบกิจกรรมอะไรไหมอย่างช่วงเราวัยรุ่นก็จะเล่นอะไร
ดีๆนะเพื่อดีๆนะเพื่อ
ก็ wakeboard อะไรแบบนี้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
กิจกรรมวัยรุ่นหน่อย
แหมเล่นอยู่ครั้งสองครั้งไม่น่าเรียกว่าเล่นเลยนะส่วนใหญ่เวลาเจอกันจะนัดเจอกันตามบ้านไงพวกพี่อ่ะ
อ่า
ครับผม
เราปกติทำอะไรเจอกันบ่อยขนาดไหนถ้าไม่ได้ทำงานไม่ได้ติดงานอะไรกันแบบเนี้ย
โอ้ถ้าไม่ได้ติดงานอย่างเงี้ยน่าจะแบบ2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับค่อนข้างบ่อย
โอ้ก็ถือว่าถี่นะ
ถือว่าบ่อยนะ
ทีมากครับ
ก็จริงๆวีคที่ผ่านมาผมเจอเจมาประมาณ มี7 วันผมเจอเจมา4 วันติดแล้วครับ
ทำอะไรกันนะ
ก็กินข้าวอะไร
อ๋
hang out
ครับผมใช่
อนึกว่ามีแบบมีงานอะไร
ยัง
อ่
หรือเปล่า
ไอ้พวกคำถามนี้อย่าถามเร็ว
า คิด
คิดไม่ทัน
ไม่ทัน
มันมีจังหวะคิด
คิดไม่ทันแต่ว่าเราจะเห็นบ่อยจริงๆเพราะถ้าดูในไอจีอะไรก็จะเห็นแก๊งเนี่ยเขาเจอกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
นะครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องของโฆษณากันบ้างดีกว่า
แล้ว
ครับผม
แล้วได้เห็นโฆษณากันไปแล้วตอนแรกถามเจเจก่อนตอนที่ทางช้างติดต่อมาเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วเห็นรายชื่อว่าเฮ้ยเรามาทำงานกับช้างแล้วมีแก๊งเพื่อนเรามาทำด้วยเนี่ยความรู้สึกมันสนุกมาก่อนเลยป่ะหรือรู้สึกยังไง
คือผมตั้งแต่ตอนที่ทางช้างติดต่อมาครับแล้วพอผมรู้
ครับ
line up ว่าจะมีใครบ้างในโฆษณาตัวนี้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้ยงานนี้สบายแล้วสนุก
ครับ
สบายกินหมูกินหมู
แน่นอน กินหมูงานแบบงานกินหมูเลย
ใช่ เหมือนพี่เวลาเจองานถ้าเจอกันเผื่อพี่ก็สบายแล้ว
ถ้าเจอตัวเผื่อ สบาย
มีความรู้สึกสนุกแล้วแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราอ่ะไม่ได้มองเรื่องความยากของการทำงานแล้วมันกลายเป็นว่าแบบเราไป enjoy กับเพื่อนเราไปสนุกกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับมันไม่เหมือนการทำงานครับ
ครับผม
ครับ
แล้วแบบนี้ตอนถ่ายโฆษณาอยากรู้
บรรยากาศถ่ายทำตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับผม
คือจริงๆตอนนั้นก็สนุกนะครับคือการทำงานทุกฝ่ายเนี่ยคือราบรื่นไปได้ด้วยดีเลยคือประมาณว่า
ครับ ครับ
นี่เรามีภาพให้ดูด้วยพี่โอ๋นี่
ใช่เหมือนจับปูใส่กระด้งมาก
จับปูใส่กระด้งเหรอ
ด้วยความสนิทกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อยากจะบอกว่าเออจริงๆแล้วคือถึงแม้ว่าเขาจะจ้างเรา100แต่เราเล่นให้ล้านหนึ่งเลยนะ
อ่า
เออ
ชัวร์
เราใส่เต็มที่มากเลย
แก๊งนี้เขาไม่ยอมกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วมะปรางล่ะหนึ่งเดียวที่เป็นผู้หญิงในกองเนาะ
ใช่
นั่นน่ะสิ
ใช่
เราโดนให้เล่นอะไรที่แบบเป็นบทบาทของผู้หญิงไหมเราโดนอะไรบ้างฮะ
อ๋อวันนี้เราก็มาเป็นสาย support เพื่อนค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพื่อนเราเป็น head คิดงานแล้วแล้วก็
อ่า
มาช่วย support ช่วย entertain ในกองซะมากกว่าจริงๆไม่เหมือนการทำงานเลยค่ะอย่าง
อ่า
ครับ
ที่ทุกคนเห็นว่า เหมือนมาเจอกันชิลๆอะไร
เหมือนมาเล่นกันเนาะ
คือก็เจอกันอยู่แล้วแค่มาเจอกันในเวลาทำงานน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่มันแค่เปลี่ยนเวลาเจอกันเฉยๆ
ใช่ป่ะ แต่เท่าที่พี่ดูตรงนี้พี่ว่านะคนที่ปวดร้อนที่สุดน่าจะเป็นต่อป่ะ
ไม่ผมเรียบร้อยสุด
พูดอย่างนี้พูดเคยทำงานกับเขาไม่ใช่เหรอเป็นไงคนที่อยู่ในกองเขาเป็นไง
เฮ้ยใต้ล่าผมเป็นคนเรียบร้อยผม
นี่ไง
เรียบร้อยตายเรียบร้อยนี่เลือดกำเดาไหลตลอด
โอเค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 โหสนุกแน่นอนแหละอยู่ในกองนี้
ใช่ใช่ใช่
ผมเรียบร้อยแต่ผมเต็มที่
อ่า
โอเคโอเค
เต็มที่
งั้นต่อพูดถึงหน่อยบรรยากาศเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็ผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเอาจริงผมไม่เคยคิดภาพว่าเราจะได้กลับมาแบบมีงานพรีเซนเตอร์โฆษณาที่ มันเป็นคนกันเองทั้งหมดขนาดนี้ครับ
มะปรางยังหันมายิ้มบอกใช่ค่ะเนาะไปทำงานกับเพื่อนอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเคยรู้สึกว่าไม่ว่าแบบอย่างสี่คนแบบคุยกันเองอย่างว่า เคยคิดกันหรอว่าเราจะแบบมีพรีเซนเตอร์แบรนด์เดียวกันที่อยู่ๆเราแบบมาแบบพร้อมกัน
แคมเปญเดียวกันเลยอย่างเงี้ย
มันดูยากมากใช่ครับ
มันโอกาสมันยากนะแต่พี่พูดจริงนะพี่กับเพื่อนเคยคิดนะ
โอกาสยาก
ว่าอะไรครับ
ใช่
ว่าอะไรครับ
ครับ
ตอบไม่เคยคิดใช่ไหมแต่พี่กับเพื่อนเคยคิดจริงๆใช
เคยคิดเสมอเลยว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยู่ในแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มันจะเป็นยังไงนะ
่ ใช่
อ๋อแล้วมีบ้างแล้ว
รุ่นพี่เข้าไปแล้ว
ไม่แต่ว่าอย่างครั้งนี้ถ้าแบบเป็นความรู้สึกผมแบบตรงๆเลยนะ
ใช่
ครับ
อยากจะขอบคุณพี่ๆช้างทุกคนมากๆนะครับเพราะว่า
นี่ ครับ
เรารอสิ่งนี้อยู่แล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันมีพลังในแบบที่พวกพี่เชื่อเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะส่งต่อไปถึงไม่ใช่แค่แฟนๆของเรา
อ่า
ครับ
แต่มันน่าจะแบบทุกคนที่รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งเราก็อยากเป็นคนคนหนึ่งที่เติมเต็มคำว่าเพื่อนเหมือนกัน
เพื่อนมันอยู่ทุกที่อยู่แล้วเนาะใช่ได้กับทุกคนผม
ใช่ใช่
ครับ
เชื่อว่าเลือกได้ถูกแล้วแหละเพราะว่า Impact มากๆสำหรับโฆษณาตัวนี้
ใช่แล้วดูจากบรรยากาศ behind the scene เห็นว่ามีFriendship Shot เป็นกิจกรรมระหว่างแก๊ง
ครับ
โอ๊ยโทษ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 
เพื่อน เดี๋ยว พอคุณได้ยินคำว่าช็อตเนี่ยตัวคุณเกรงตัวขึ้นมาเลย
ผม
คนละช็อต
การช็อตในที่นี้หมายถึงการถ่ายภาพ
คนละช็อต อันนี้ถ่ายภาพ
อ๋อ
ใช่ครับ
แม่เติม
ครับผม
ขอโทษ
เต็มเพราะเพื่อนจริงๆนะคุณโบเนี่ยนะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้มันเป็นยังไงฮะกิจกรรมนี้มันคืออะไรฮะ Friendship Shot
คือจริงๆเราอยากจะถ่ายรูปรวมกัน
อ่า
แล้วก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่ง create ว่าเราลองมาทำท่าที่มันแบบ
ครับ
ถ้ากลุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เหมือนใครดีไหมเพราะไหนๆนานๆเราเจอกันทีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ที่เมื่อก่อน
ถ่าย group shot
ใช่ค่ะ
ใช่
อันไหนลองดูไหมลองดูไหมอยากเห็น
อยากเห็นเหมือนกันว่าที่บอกว่ายากเนี่ยมันจะแต่งและยากยังไง
ได้
ขอดูหน่อยได้ไหม
ขอดู
เอาท่าไหน
เดี๋ยวเราดู Friendship Shot กันหน่อยเผื่อแฟนคลับจะได้ไปทำตามน้องๆ
นะครับ ใช่ครับพวกผมขึ้นมาตั้งนานพี่บีไม่หยิบกล้องเลยนะครับน้องๆขึ้นมาพี่บีหยิบกล้องถ่าย
เราท่าไหน
ครับใช่ใช่
ไม่รู้เท่าไหร่ต่อกี่ช็อตนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าช็อตของน้องๆ
โอ้
Friendship Shot เป็นยังไง
เดี๋ยวนะเขาต้องวางแผนกันด้วยนะ
เดี๋ยว
คือวันนั้นเราทำกันหลายหลายช็อตมาก
เฮ้ยมัน
คุณต้องมีต่อตัวอะไรกันด้วยเหรอหรือว่าเป็นยังไงอ่ะ
ครับ ต้องเหรอต้องต่อตัวด้วยใช่ไหม
คือต้องบอกว่าท่านี้มันถูกออกแบบให้มีความมีอัตลักษณ์ใน
ยังไงครับพี่ต่อ
เฮ้ยเอาแล้ว
คุณใช้คำว่าอัตลักษณ์เลยเหรอ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะผมขอดู
คือ เป็นได้เสมือนงวงและเป็นได้เหมือนแบบ
คอนเซ็ปต์ เป็นงวงเหรอ
alphabet ตัวแรกของ branding
ผมชอบวิธีการอธิบายของเขา
ใช่ใช่คือ concept แล้วไปทางใต้ล่างผมอยู่แล้วเขาชอบ
ครับ
ทีนี้หลังจากที่อธิบายมาดูท่าจริงกัน
present มีงวงด้วย
ครับ
มีงวง
ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เป็นอัตลักษณ์พิเศษอ่ะ
อัตลักษณ์ของแบรนด์
เดี๋ยวนะสังเกตถ้ายืนตรงนี้เหมือนเป็นงวง
เดี๋ยว
ไม่รู้ผมไม่รู้นะอ่ะ
เออใครเอาไหนลองดูนี่มัน
ได้
เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่ออาจจะมีการแต่งเติมอะไรบ้างบาง
พลาด
ได้พี่
อย่าง
เออโอเค
โอบไปจัดไป
โอเค
โอเคเอายังนะหนึ่งสอง
เอาเลย
สองสาม
สาม
เฮ้ย ขอโทษนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผิดฝั่ง
เฮ้ยอายมากเลยอ่ะผิดฟังอ่ะ
ผิดฝั่ง ลองใช้มือขวาดู
จะประกอบกันสำเร็จไหม
โอเคเพราะวันนั้นมันหลายช็อตวันนั้นมันหลายช็อต
อ๋อเป็นชิ้นสอดครับ
เอามา
วันนั้นก็ลืมไปแล้วด้วยว่าท่าไหนนะ
ครับผม
นี่คืออะไรอ่ะ
มันอาจจะต้องเกิด
อันนี้คืออ๋อ
นี่ มันเป็นทั้งตัว C และเป็นเชฟของงวง
อ๋อ
เฮ้ย
และถ้าเกิดว่า
นี่คือซีแล้วก็เป็นงวงด้วย
และนี้เราคิดเผื่อให้พวกพี่กับพี่เผือกด้วยนะฮะ
พวกพี่สองคนด้วย
เฮ้ยได้
ยังไงอ่ะ
ที่มาจอย
ถ้าพวกพี่อยากร่วมเชิญพี่ทำท่าน้ำพุข้างๆพวกเราได้ฮะ
ทำท่าอะไรนะ
เออ
อ๋อให้พี่เป็นน้องผู้เหรอ
C บวกน้ำพุสำหรับผมนี่เป็นอื่นไม่ได้มันคือที่สุดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาบันทึกภาพด้วยนะทางโน้น
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเก็บภาพเลยนะครับ
พี่สื่อทุกคนครับถ้าจะถ่ายรูปช่วยเฉียงทางนี้มันบังหน้าผมอยู่นะท่านี้มันบัง
อ๋อโอ้ยจับกระทั่งมุมกล้อง
โอ้ โหแค่น้องๆดีกว่า อ่ะก็ชอบมาดีขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าพรีเซนเตอร์ของเราด้วย
โอเค Friendship Shot เอาไปถ่ายกันได้นะฮะ
ช็อตเดียวยังยากเลย
ใช่ใช่
มะปางไปไงช็อตมันนี่ช็อตง่ายสุดหรือว่ายากสุดของหนู
ครับ
อันนี้ถือว่ากลางกลาง
นี่กลางเหรอ
ครับ
โอ้ย
มีช็อตที่ advance กว่านั้นค่ะลองไปดูได้ในเพจนะคะ
เหรอครับ อ่ะอันนี้ไปดูในเพจกันได้
ไปดูในเพจแล้วก็ใครที่อยากลองถ่ายรูปแบบนี้ก็ถ่ายแล้วก็อัพลงโซเชียลได้เลยอย่าลืมติดแฮชแท็กเติมเต็มคำว่าเพื่อนด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่เลยครับอันนี้สามารถร่วมสนุกนะครับสำหรับ Friendship Shot นะครับก็เข้าไปได้ใน Facebook ช้าง World กิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับรับรองเลยว่าแก๊งเพื่อนมาร่วมสนุกมีของรางวัลสุดพิเศษเนี่ยแจกทั้งแก๊งกันไปเลย
ครับ ใช่แล้ววันนี้เราก็มีแก้วแจกด้วยเพราะฉะนั้นรีบอัพรีบติดแฮชแท็กกันเลยนะครับ
ใช่ ใช่เลยครับ
แล้วก็อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญในงานโฆษณานี้ก็คือเรื่องของเพลง
ครับ
อ่ะใช่
ประกอบโดดเด่นมากฮะโอมฮะเพลงนี้พิเศษยังไงครับที่เลือกมา
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะมีความหมายที่มันค่อนข้างเทียบเคียงเกี่ยวกับคำว่าเพื่อนครับผมคือเพลงที่ผ่านๆมาของช้างเนี่ย4เพลงเนี่ยมันเป็นความหมายที่ดีมากๆเกี่ยวกับคำว่าเพื่อน
ครับ ใช่
เรื่องจริง
และเพลงนี้เนี่ยในเมื่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์ล่าสุด4คนนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะขาดเพลงนี้ไปไม่ได้ครับผมซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นเพลงนี้เป็นเพลงของพี่บี้ Slot Machine ครับผมชื่อเพลงว่าฝันครับผม
เพลงดีมาก
เพลงดีมากที่มา
ใช่ความหมายดีมากเดี๋ยวทุกคนจะได้ฟังกัน
จริงจริงจริงแต่จริงอย่างที่บอกเพราะว่าช้างเขาเลือกแต่ละเพลงเนี่ยคือความเป็นเพื่อนหมดเลย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้เรามีโชว์พิเศษพิเศษมาฝากกันด้วย
ครับ
มาปังบอกแขกผู้มีเกียรติไปซิว่าวันนี้จะมีอะไรพิเศษกันบ้าง
พิเศษเลย
พิเศษ
วันนี้เรามีโชว์พิเศษจาก
ครับผม
พี่กอล์ฟ F Hero ค่ะ
เนี่ย อันนี้เราอุบไว้เราไม่ได้บอกที่ไหนมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีโชว์ความเป็นแก๊งเพื่อนเหมือนกัน
ครับ
นะครับไปดูโชว์พิเศษนะครับจากกอล์ฟ F Hero กันเลย นะครับขอพักกันก่อนเลยครับ
ชูมือขึ้นมาสูงสูงชูมือขึ้นมาสูงสูงชูมือขึ้นบนอากาศเราจะบินไปอวกาศ Put your hands in the air Put your hands up in the air Hands in the air Put your hands up in the air ชูมือให้สูงกว่านี้ชูมือให้สูงกว่านี้ชูมือให้สูงขึ้นอีกเราต้องการให้สูงกว่านี้เตรียมตัวกระโดดสูงสูง Ready to go เตรียมตัวกระโดดสูงสูง Ready to jump สูงสูง สูงสูง
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงฝั่งซ้าย ขอเสียงฝั่งขวา ขอเสียงตรงกลางหน่อยครับผม One, two, one, two ชูมือนะ ชูมือนะ ชูมือขึ้นมาสูงสูงชูมือขึ้นมาสูงสูงชูมือขึ้นบนอากาศเราจะบินไปอวกาศ Put your hands in the air Put your hands up in the air Hands in the air Put your hands up in the air ชูมือให้สูงกว่านี้ชูมือให้สูงกว่านี้ชูมือให้สูงขึ้นอีกเราต้องการให้สูงกว่านี้เตรียมตัวกระโดดสูงสูง Ready to go ฝั่งซ้ายด้วยเตรียมตัวกระโดดสูงสูง Ready to jump ฝั่งขวาด้วยเตรียมตัวกระโดดสูงสูง Ready to
ลุกขึ้นเตรียมตัวกันต่อสูงสูง สูงสูง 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 แล้วก็โดดโดดโดดไปโดด ขอเสียงคนอยากสนุกยามเช้าไปเลย ขอดูมือข้างหลังหน่อยได้ไหมฮะ ขอเสียงคนโสดคืนนี้หน่อยเลย คนโสดชูมือขึ้นมาดูกันเลย ถ้าผมถามว่าโสดโสดอยู่ตรงไหนคุณบอกว่าโสดโสดอยู่ตรงนี้ชูมือ โสดโสดอยู่ตรงไหน
โสดโสดอยู่ตรงนี้
โสดโสดอยู่ตรงไหน คนโสดกอดคอเพื่อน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 แล้วขอเสียงคนโสดที่คอแห้งคืนนี้เลยเว้ย ขอเสียงคนโสดมาแล้ว ขอดูมือคนคอแห้ง ขอดูมือคนคอแห้ง One two one two three กูว่าแล้วมึงต้องลากกูออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักแล้วมีน้ำเลือดไหลออกมาเพราะชวนมาตอบสุมาโดนหน้าสู้กับยาแค่ออกนั้นแม่ก็แย่ยากมันก็ยากแก้วแก้วแรกกูบอกแต่ก็ทำใจแก้วสองของเอาน้ำตาผสมกับเหล้าที่ทำไปแก้วสามสี่ห้ามึงเริ่มทำตัวได้แล้วใหญ่แล้วน้ำน้ำน้ำไหลมันพังแก้วของเราไว้ทำไมมันจะทำไรแต่มันจะคิดว่าเจ็บมันจะจบทั้งที่กูผิดในตอนสุดท้ายก็เพียงแต่กูไปเล่นสดจนนั้นเขาแค่มองมันยังไม่แตกน่ารักที่มันน่าใจเรื่องเหมือนใคร อะไร ขอลงมือหน่อยนะฮะ ขอดูมือสองข้างครับทุกคนชูมือสองข้าง ขึ้นไปก็พูดไปเลย สายย่อ สายย่อ สายย่อย่อย่อขอดูสายย่อย่อ ย่อลงไปย่อลงไป ย่อลงไป คนอกหักและชูแก้วขึ้นมาคนเป็นโสดและชูแก้วขึ้นมาคนโดนทิ้งและชูแก้วขึ้นมาไป ไป ไปไปไปอ่ะ กอดคอเพื่อนกอดคอเพื่อนกอดคอเพื่อนคนไหนมีเพื่อนอกหัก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 มึงก็บอกมาดิว่ามึงชูแก้วนี่แล้วมึงก็ชนถ้ามันจะไปก็ไป ชูขวดขึ้นมาเลย เฮ้ย ชูมือชูมือนะ คนละเพื่อนเตรียมตัวกระโดดคนละเพื่อนเตรียมตัวกระโดด 2 2 3
มีแค่เราตอนนี้ต้องการแค่เราจะไม่มีเขาคงไม่เท่าไรไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจ
ถ้ามึงชูแก้วนี่แล้วมึงก็ชนถ้ามันจะไปต่อไป
ไม่ต้องมาชูต้องมาชน ให้ไวปล่อยความช้ำลอยไปให้ไกลจากนี้ไม่ว่าเมื่อไร Only have fun on every night
จุดไฟมึงจุดไฟขึ้นมา
เอา
เอาเพื่อนมึงมากี่คนเรียกมาให้ไว
กูจะโวยกูจะโวย
มึงบอกกับกูทุกทีว่าคนนี้แหละดีอยากมีลูกกับเขามั่นใจเหลือเกินว่าใช่แล้วก็ปล่อยใจบนเตียงบนพวกกับเขารักไม่ใช่แค่จูบแค่โอบแค่กอดแค่ไลค์แค่ลูกกับเราสุดท้ายก็โดนลูกที่เอาเรื่องเงินเอาจริงจริงเขาก็เอาเหอะไปมันไปอยู่กันก็จะมีแต่พาคนเห็นผมชักเป็นดอกบัวที่กระปวงกับเห็นเป็นอาคมโบราณเขาจึงบอกว่าแฟนเพลงมันทำแล้วเชื่อถึงสติ ว่าเมาเราเอาให้มันสติไม่ใช่เราดูสิ
นี้ไม่มีแค่เรา
ว่าไง
นี้ต้องการแค่เราจะไม่มีเขาคงไม่เท่าไรไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจ
เอามึงถูกแก้วเลยแล้วมึงก็ช่วยถ้ามันจะไปก็ไป
ต้องมาชูต้องมาโช
ได้
อย่าให้ช้ารีบไปให้ไวปล่อยความช้ำลอยไปให้ไกลจากนี้ไม่ว่าเมื่อไร Only have fun on every night
จุดไฟมึงจุดไฟขึ้นมา เอาเพื่อนมึงมากี่คนเรียกมาให้ไว
กูจะโวยกูจะโวยเย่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 มากี่ครั้งแล้วเขาก็เทโอเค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 พูดอย่างนั้นแล้วมันก็เซกูมันสาวก็เดินมา ไม่อยากฟังเรื่องมันอีกแล้วคนดีๆยังมีอยู่ซะคนเลวๆอยู่ได้คิดอะไรอยู่วะ ลืมเลยกันเลยวันสุดท้ายเอาให้ลืมเลยคนใจร้ายเมากันเช้าให้ฉันเข้าอยู่ไหนก็เอาให้ตายมีแค่เราตอนนี้ต้องการแค่เราทำไมมีเขาคงไม่เท่าไรไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจ
เอามึงถูกแก้วเลยแล้วมึงก็ช่วยถ้ามันจะไปก็ไป
ต้องมาชูต้องมาโชว์ อย่าให้ช้ารีบไปให้ไวปล่อยความช้ำลอยไปให้ไกล
ว่าไง
จากนี้ไม่ว่าเมื่อไร Only have fun on every night
จุดไฟมึงจุดไฟขึ้นมา เอาเพื่อนมึงมากี่คนเรียกมาให้ไว
กูจะโวยกูจะโวย
เอากอดคอเพื่อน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 คนไหนมีเพื่อนอกหัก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 คุณก็บอกเขาไปว่าขอเทก็แจ้งเพื่อนเดี๋ยวว่า ขอเสียงคนรักเพื่อนมาแล้ว ขอดูมือทุกคนเลย รอบสุดท้ายขอดูมือทุกคนเลยเตรียมตัว เฮ้ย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  เฮ้ย ชูมือขึ้นมาทุกคนเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรัก
จำได้ไหมคนที่เราบอกว่า
ปิงปิงวันนี้เขามีแฟนใหม่ไปโดนเขาเททิ้งทิ้งไม่เหลือใครรักเลยโทรหาเพื่อนเลยกริ๊งกริ๊งออกมาเจอกันหน่อยเพื่อนถึงเวลา drink drink ปล่อยให้เสียงกรุงกริ๊งที่แก้วของเรากระทบกันให้มันเป็นสัญญาณว่าคืนนี้เราต้องพบกันไอ้พวกแฟนเก่าและเสียเวลาไปคบมาก็มีแต่นายและนี่แหละเพื่อนที่รักกันจริงและครบครันกับสักยกกันหมดเวลาจะเสียน้ำตาก็แจ้งเพื่อนพอมันแห้งก็ได้เวลาถึงคราวที่เราต้องแจ้งเพื่อนยืนให้กับสหายยืนให้ความรักที่ไม่สลายให้กับเพื่อนที่มีความรักของให้เรามีความรักอาหาร
จะดีไปกว่านี้ที่มีเพื่อนมีเพื่อนมาเติมใจเขียวในแก้วในเดิมก็สดชื่นมากมายก็สดชื่นหัวใจกว่าใคร
ขอให้มันแจ้งเพื่อน
ดีก็คูณสองถ้ามีเพื่อนมีเพื่อนเติมเต็มขอแค่เราเอาใจเติมเองก็สดชื่นมากมาย
ขอดูแอคชั่นชูขึ้นมา ชูขึ้นมา
ความสุขของฉัน
ไป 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 ชูมือขึ้นมาด่วน
สนุกด้วยกันกี่ครั้งก็ยังมีเพื่อนซีคนเดิมจะคิดว่าก็ชื่นใจ จะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนจะมีคนอยู่
ขอดูมือชูขึ้นมาด่วนเลย
หายไป อยู่แก้วของเราและช่วงขึ้นมากลัวอะไรของเรายังมีกัน
เย้เย้เย้ขอดูมือแบบนี้เลยนะ
ของเราจะเป็นที่ที่ใจเราต้องการ
Let's go
อะไรจะดีไปกว่านี้ที่มีเพื่อนมีเพื่อนมาเติมใจเขียวในแก้วไม่เดิมก็สดชื่นมากมาย
ชูขวดขึ้นมา
ใจกว่าใคร
ขอให้มันแจ้งเพื่อน
อะไรดีก็คูณสองถ้ามีเพื่อนมีเพื่อนเติมเต็มขอแค่เราเอาใจเติมเองก็สดชื่นมากมายก็สดชื่นหัวใจกว่าใคร ความสุขของฉัน
ขอดูมือสองครั้ง ไปชูมือสองครั้ง ช่วยกันตบมือขึ้นมา ขอเสียงหน่อย ชูกันเลยเฮ้ยใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่อะ ชูขวดขึ้นมาด่วน ชูขวดขึ้นมา
อะไรจะดีไปกว่านี้ที่มีเพื่อนมีเพื่อนมาเติมใจเขียวในแก้วไม่เดิมก็สดชื่นมากมายก็สดชื่นหัวใจกว่าใคร
ขอให้มันแจ้งเพื่อน
อะไรดีก็คูณสองถ้ามีเพื่อนมีเพื่อนเติมเต็มขอแค่เรา
ขอดูขวดชูขึ้นมาตบมือให้แล้ว
สดชื่นมากมายก็สดชื่นหัวใจกว่าใคร
ช่วยกันดู
ความสุขของฉัน
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่อะ ใช่ใช่ใช่อะ ขอเสียงให้ชาบิดาเรา ไทย ไทยไทยไทยใช่ใช่ใช่อะ อ้าวใช่ใช่ใช่อะ ขอเสียงให้ทางบ้านครับผมแจกกันต่อด้วยครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยกันหน่อยได้ไหม ได้ไหมครับ